สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอประเด็น เมื่อมีคนต่างชาติคนหนึ่งตั้งประเด็นในเว็บบอร์ดแห่งหนึ่งว่า ถ้าคุณไม่รู้มาก่อนว่าลิซ่า blackpink เป็นคนไทย คุณจะคิดว่าเธอเป็นคนสัญชาติอะไร เรามาลองฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาตอบกันดูนะคะ ว่าแต่ละคนเขาจะคิดอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ พูดตามตรง ถ้าฉันไม่รู้ว่าลิซ่ามาจากประเทศไทย ฉันจะคิดว่าเธอเป็นคนเกาหลีจริงๆ ฉันเห็นเธอครั้งแรกใน เอ็ม วี ดูดูดูของ blackpink และฉันคิดว่าเธอดูแตกต่างไปจากดาราเคป๊อปเกาหลีคนอื่นๆ แต่ฉันก็ยังคิดว่าเธอเป็นคนเกาหลี เธอโดดเด่น กับฉันทำให้ฉันชอบเคป๊อปอีกครั้ง อยู่มาวันหนึ่ง ฉันค้นหา blackpink แล้วฉันก็รู้ว่าเธอเป็นคนไทย ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันไม่เคยคิดว่าคนที่ไม่ใช่คนเกาหลีจะเป็นดาราเคป๊อปได้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ฉันชื่นชมเธอมากขึ้นเรื่อยๆ blackpink เป็นวงเคป๊อปวงแรกที่ทำให้ฉันชอบเคป๊อปอีกครั้ง หลังจาก Big Bang และฉันดีใจที่ได้รู้จักพวกเขา และจะยืนหยัดไปกับพวกเขา คอมเมนต์ต่อมา ฉันนึกว่ามาจากเกาหลีซะอีก คอมเมนต์ต่อมา ฉันก็เพิ่งรู้ว่าเธอเป็นคนไทย ฉันเคยไปเมืองไทยแล้ว และเธอก็มีหน้าตาที่คล้ายคลึงกับสาวไทยส่วนใหญ่ที่นั่น คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าลิซ่าไม่ใช่คนเกาหลี แต่เธอเป็นคนไทย ฉันค่อนข้างมั่นใจว่าเธอทำศัลยกรรมมาจนหน้าเหมือนคนเกาหลี คอมเมนต์ต่อมา มาตอบกลับคอมเมนต์ก่อนหน้านี้ค่ะ ทำไมคุณถึงคิดว่าจำเป็นต้องทำศัลยกรรมด้วย คอมเมนต์ต่อมา ฉันเองในฐานะคนไทย ฉันคิดว่าเธอเป็นคนไทยหรือคนญี่ปุ่น หรืออาจจะเป็นทั้งคู่ คอมเมนต์ต่อมา อืม บางทีฉันคิดว่าเธอเป็นคนเกาหลี เพราะฉันไม่ได้ดูเคป๊อปมานาน คอมเมนต์ต่อมา ลิซ่าเป็นสมาชิกวง blackpink คนโปรดของฉัน แต่ฉันคิดว่าเธอมาจากเอเชีย คอมเมนต์ต่อมา พูดตามตรง ฉันคิดว่าเธอเป็นคนไทย คนเกาหลีมีหน้าตาแบบอื่น คอมเมนต์ต่อมา จริงๆ แล้วเมื่อฉันเห็นเธอ ฉันคิดว่าเธอเป็นคนอเมริกันเกาหลี ฉันช็อกเมื่อรู้ว่าเธอเป็นคนไทย คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าเธอเป็นชาวญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมา ทีแรกนึกว่าเธอเป็นคนอเมริกัน ฉันตัดสินจากใบหน้าของเธอ คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าเธอเป็นลูกครึ่งเกาหลีรัสเซีย คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าเธอเป็นคนเกาหลีตั้งแต่ที่เห็นเธออยู่ในมิวสิกวิดีโอเกาหลี อันที่จริง ฉันคิดว่าเธอเป็นคนเกาหลีก่อนที่ฉันจะรู้ว่าเธอไม่ใช่คนเกาหลี คอมเมนต์ต่อมา ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนไทยก่อนที่จะตรวจสอบว่าเธอมาจากไหน มิวสิกวิดีโอเพลงแรกของ blackpink ที่ฉันเห็นคือ Boombayah และสำหรับฉันเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ใช่คนเกาหลี แต่เธอมีหน้าตาแบบไทยๆ ฉันเลยแน่ใจว่านั่นคือสิ่งที่เธอเป็น คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าเธอมาจากรัสเซียจริงๆ ลิซ่ามีผมสีบลอนด์ตอนที่ฉันเห็นเธอครั้งแรก ฉันคิดว่าเธอเป็นชาวรัสเซียหรือคอเคเชียน คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าเธอเป็นลูกครึ่งฝรั่งครึ่งเกาหลี แต่พอดูใกล้ๆ ก็บอกได้เลยว่าเธอไม่ใช่คนเกาหลี คอมเมนต์ต่อมา หน้าตาของเธอเหมือนสาวอเมริกัน แต่ฉันคิดว่าเธอเป็นคนเกาหลี และฉันคิดเสมอว่าเคป๊อปมีแต่คนเกาหลีเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมา พูดตามตรงนะ ฉันคิดว่าเธอเป็นคนผิวขาว เพราะว่าเธอมีบุคลิกแบบยุโรปมากมาย ดังนั้นเมื่อพบว่าเธอเป็นคนเอเชียคนไทย ฉันก็เลยตกใจเล็กน้อย โดยรวมแล้วเธอเป็นเจ้าหญิงชาวไทยที่สวยงามของเรา คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่คิดว่าเธอจะเป็นคนเอเชียเลย สำหรับฉันแล้วเธอดูเหมือนสาวยุโรปมากกว่า อาจจะเป็นคนจากเยอรมนีหรือออสเตรีย คอมเมนต์ต่อมา เธอมีความรู้สึกแบบอเมริกัน ดังนั้นในตอนแรกฉันคิดว่าเธอเป็นลูกครึ่งเกาหลีและอเมริกัน ไม่เพียงแต่เธอเกิดที่นั่น แต่มีพ่อหรือแม่คนหนึ่งของเธอเป็นคนอเมริกันที่มีนัยน์ตาโตและชื่อของเธอ คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าเธอจะมาจากอุซเบกหรือตุรกีซะอีก คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าเธอเป็นคนญี่ปุ่น เพราะใบหน้าของเธอ คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าเธอเป็นเหมือนลูกครึ่งเอเชียและอเมริกาหรือยุโรป มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ฉันคงจะเดาได้ว่าที่ไหนสักแห่งจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณสามารถบอกได้ว่าเธอไม่ใช่คนเกาหลี เพราะดวงตาของเธอ ฉันไปโรงเรียน โดยคนส่วนใหญ่เป็นชาวเกาหลี พวกเขามีตาเล็กและตาชั้นเดียว ฉันมักจะบอกได้ว่าใครเป็นคนเกาหลี ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของคนต่างชาติต่อประเด็นที่ว่า ถ้าคุณไม่รู้มาก่อนว่าลิซ่า blackpink เป็นคนไทย คุณจะคิดว่าเธอเป็นคนสัญชาติอะไร ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ